เรียกกระแสความสนใจและสร้างความฮือฮาอีกครั้ง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความลึกลับ และผู้ที่ติดตามข่าวคราวของ ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ในประเทศไทย เมื่อกลุ่มนักเล่นเครื่องบินบังคับและโดรนสามารถถ่ายคลิปวิดีโอวัตถุลึกลับที่พวกเขาเชื่อว่าเป็น ยู เอฟ โอ ได้ในขณะที่กำลังเล่นเครื่องบินบังคับที่สนามแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่ โดยเหล่านักเล่นเครื่องบินบังคับและโดรน ต่างยืนยันจากความคุ้นเคยที่เล่นเครื่องเล่นประเภทเครื่องบินบังคับ และโดรนและวัตถุบินอื่นๆที่คล้ายกันนี้ สามารถแยกแยะได้ว่า มันใช่ ยู เอฟ โอ หรือไม่ได้อย่างมั่นใจ กลุ่มผู้เล่นเครื่องบินบังคับนับสิบคนที่เห็นเหตุการณ์นี้ ยืนยันว่ามันเป็น ยู เอฟ โอ อย่างแน่นอน เพราะไม่มีเครื่องบินบังคับหรือโดรนในลักษณะแบบนี้ ไม่มีเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่เท่านี้ และลักษณะทิศทางการบินการเคลื่อนตัวของมันก็แตกต่างออกไป และไม่มีเสียงในขณะที่เคลื่อนตัว ก่อนที่มันจะค่อยๆเลือนหายไปในกลุ่มเมฆอย่างไร้ร่องรอย กลุ่มนักเล่นเครื่องบินบังคับ และพารามอเตอร์ สามารถถ่ายคลิปวัตถุลึกลับ คล้ายวงรี บินเหนือน่านฟ้าเมืองกระบี่ ลักษณะผิดปกติจากอากาศยานทั่วไป พวกเขาคาดว่า น่าจะเป็นวัตถุที่ไม่สามารถระบุเอกลักษณ์ได้ หรือ ยู เอฟ โอ โดยสามารถยืนยันการมองเห็นด้วยตาเปล่า โดยมีพยานยืนยันนับสิบคนที่มองเห็นด้วยตาเปล่าได้อย่างชัดเจน รายงานจากสื่อสังคมออนไลน์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดกระบี่ นายเทพรส วงศ์สิงห์ อายุ สามสิบเก้า ปี ชาวบ้านในตัวเมืองจังหวัดกระบี่ แจ้งกับผู้สื่อข่าวว่า ตนและเพื่อนๆ ซึ่งเป็นกลุ่มเครื่องบินเล็กบังคับ และกลุ่มเล่นพารามอเตอร์ในจังหวัดกระบี่ สามารถบันทึกคลิปวิดีโอวัตถุลึกลับบนท้องฟ้าไว้ได้ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันเดียวกัน ในขณะที่ตนเองพร้อมกับเพื่อนๆ อีกประมาณ เจ็ดแปด คนไปรวมกลุ่มเล่นเครื่องบินบังคับ และพารามอเตอร์ ที่ลานข้างสนามเทศบาลเมืองกระบี่ ถนนสุดมงคล ในเขตเทศบาล ระหว่างที่เพื่อนๆกำลังบังคับเครื่องบินอยู่ ก็เห็นวัตถุลึกลับดังกล่าวปรากฏตัวบนท้องฟ้า เป็นวัตถุสีดำรูปร่างคล้ายวงรี นายเทพรสเล่าต่อว่า ช่วงเวลาที่วัตถุดังกล่าวปรากฏตัวขึ้นนั้น ตนและเพื่อนๆสังเกตว่าวัตถุที่พบเห็นน่าจะเป็นวัตถุที่ไม่สามารถระบุเอกลักษณ์ได้หรือ ยู เอฟ โอ เพราะรูปร่างแตกต่างจากเครื่องบินและร่มพารามอเตอร์ รวมทั้งยังสามารถเคลื่อนที่สวนกับทิศทางของลมอีกด้วย ซึ่งปกติช่วงนี้ลมจะพัดไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ แต่วัตถุชนิดนี้กลับมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ บางช่วงก็จะหยุดลอยอยู่นิ่งๆ ซึ่งผิดปกติจากอากาศยานทั่วๆไปที่พวกเขารู้จักและเคยเห็น แต่คลิปวิดีโอที่ถ่ายได้นั้นเป็นการถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือ ทำให้ไม่สามารถซูมเข้าไปได้ใกล้กว่านี้ แต่ยืนยันได้ว่าสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้อย่างชัดเจน ซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนในกลุ่มก็เคยเห็นมาแล้ว แต่ไม่ได้บันทึกภาพเอาไว้ จึงอยากให้คนที่เห็นในช่วงเวลาเดียวกัน หากมีคลิปวิดีโอสามารถนำมาเผยแพร่เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เห็นคืออะไรกันแน่ ภาพดังกล่าวเป็นวัตถุบางอย่างที่อยู่บนท้องฟ้า เป็นวัตถุสีดำ มองเห็นจากระยะไกล ค่อยๆเคลื่อนตัวสูงขึ้น ก่อนที่จะค่อยๆเลือนหายไป สร้างความประหลาดใจให้กลุ่มนักเล่นเครื่องบินบังคับ และพารามอเตอร์อย่างมาก นายคทาวุฒิหานพาณิชย์ อายุ สามสิบห้า ปี และนายจักรพงษ์งามขำ ซึ่งเห็นเหตุการณ์ดังกล่าว ทั้งคู่ได้ให้ข้อมูลบางส่วน ก็คือวัตถุดังกล่าวสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าชัดเจน มีขนาดใหญ่ประมาณรถบัส เป็นวัตถุสีดำ บินอยู่สูงจากพื้น คาดว่าประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร และลอยผ่านไปแบบนิ่งๆ ไม่มีเสียง ก่อนที่จะเริ่มจางหายไปในอากาศ พยานหลายคนให้ข้อมูลว่ามันลอยอยู่ในอากาศเป็นระยะเวลานาน พยานหลายคนระบุว่าลอยอยู่นานประมาณ สามถึงสี่ นาที ในขณะที่บางคนแจ้งว่ามองเห็นนานกว่านั้นถึงครึ่งชั่วโมง จากข้อมูลยังระบุอีกด้วยว่าเมื่อประมาณ แปดถึงสิบ ปีก่อน ก็เคยเห็นวัตถุลักษณะคล้ายกันแบบนี้มาก่อนแล้ว แต่ครั้งนั้นเห็นที่บริเวณลานก่อสร้างโรงเรียนอบจ.กระบี่ โดยพยานหลายคนยืนยันว่าสิ่งที่เห็นไม่น่าจะเป็นโดรนบังคับ หรืออากาศยานอื่นๆ เพราะพวกเขาเล่นเครื่องเล่นพวกนี้อยู่เป็นประจำ ทำให้สามารถแยกออกได้ว่ามันใช่หรือไม่ และยืนยันว่าภาพที่เห็นไม่ใช่โดรนหรือเครื่องเล่นแน่นอน จากภาพดังกล่าวผู้สื่อข่าวได้สอบถามมุมมองของผู้เชี่ยวชาญเรื่องดวงดาวและปรากฏการณ์บนท้องฟ้า พันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณา และนายสกล วิจารณ์วรรณลักษณ์ อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์ คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยให้ความเห็นที่น่าสนใจไว้สองแง่มุม โดยพันเอกแพทย์พงศักดิ์ระบุว่า จากคลิปไม่สามารถระบุแน่ชัดว่าเป็นอะไร แต่มีความเป็นไปได้ที่จะเป็น ยู เอฟ โอ ของมนุษย์ต่างดาว เพราะพิจารณาจากความเร็วและรูปแบบการเคลื่อนที่ สามารถยืนยันได้ว่าไม่ใช่เครื่องบินและโดรนอย่างแน่นอน และเมื่อหลายปีก่อนเคยมีคนพบวัตถุบินลักษณะแบบนี้ที่จังหวัดกระบี่เช่นกัน ถ้ามุมมองของนักวิทยาศาสตร์จากภาพที่เห็น อาจจะสรุปว่ามันอาจจะเป็นอากาศยานบอลลูนตรวจสภาพอากาศ โดยการดูได้จากลักษณะการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ ถ้าเป็นโคมลอยก็อาจจะลอยตามแรงลม หรือเป็นเครื่องบินที่เคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกัน โดยสามารถแยกแยะจากการเคลื่อนที่ของวัตถุดังกล่าว ซึ่งขึ้นอยู่กับมุมมองของคนที่มองเห็น ว่ามันเคลื่อนที่เป็นแบบใด ด้านอาจารย์สกลคาดว่าเป็นไปได้ทั้งบอลลูนตรวจสภาพอากาศและเฮลิคอปเตอร์ แต่ให้น้ำหนักไปที่บอลลูนตรวจอากาศมากกว่า เพราะขนาดความเร็วใกล้เคียงกับบอลลูนตรวจสภาพอากาศ คือประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมไปถึงระยะทางจากท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่ ไปถึงเทศบาลเมืองกระบี่ ประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตร เป็นระยะที่ไม่ไกลที่บอลลูนตรวจอากาศสามารถไปได้ ช่วงเวลาที่พบเห็นเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับเวลาที่สถานีตรวจวัดอากาศ ปล่อยบอลลูนตรวจอากาศ ความสูงที่คะเนได้คือประมาณ สอง กิโลเมตร เป็นระดับเดียวกับบอลลูนตรวจสภาพอากาศ แต่บางทีเราก็สามารถคาดเดาดูว่ามันต่างกับเครื่องบินยังไง เครื่องบินมักจะบินเสมอ บินตรง แต่ถ้าเกิดเป็นยานอวกาศ มันจะบินบ้าง หยุดบ้าง เดินบ้าง เปลี่ยนทิศทางบ้าง ลักษณะแบบนี้เราก็อาจสันนิษฐานได้ว่าการเคลื่อนที่แบบนี้น่าจะเป็นวัตถุบิน หรือจานบินของต่างดาวมากกว่า นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังมองว่าปัจจุบันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ยืนยันว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง เพราะในอวกาศมีดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายกับโลก ทั้งอุณหภูมิและดาวฤกษ์หลายดวง แต่สิ่งที่เราไม่ทราบก็คือการเดินทางระหว่างดาว ในแต่ละระบบใช้เวลายาวนานเท่าใด หากมนุษย์ต่างดาวมีเทคโนโลยีใกล้เคียงกับมนุษย์ ก็อาจต้องใช้เวลาเดินทางหลายร้อยปี ทำให้โอกาสที่มนุษย์ต่างดาวจะเดินทางมายังโลกก็เป็นไปได้ยาก ในต่างประเทศที่มีความก้าวหน้ากว่าประเทศไทยของเราอย่างสหรัฐอเมริกา ก็มีรายงานการปรากฏตัวของ ยู เอฟ โอ เหนือน่านฟ้าอยู่บ่อยๆ แม้จะยังไม่มีข้อสรุปอย่างชัดเจนว่าเป็นอากาศยานที่มาจากต่างดาว หรือเป็นอากาศยานที่สร้างขึ้นจากคู่แข่ง คู่ขัดแย้งของสหรัฐอเมริกาเองที่อยู่บนโลก แต่สำหรับประเทศไทยของเรา ไม่น่าจะมีอากาศยาน เครื่องบินบังคับ หรือโดรนที่พัฒนาไปได้ไกล เกินกว่าคนที่นิยมเล่น เครื่องบินบังคับ หรือโดรนที่คุ้นเคยจากการเล่นเป็นประจำจนคุ้นเคยเป็นอย่างดี จะไม่สามารถแยกออกว่ามันใช่หรือไม่ ประเทศไทยของเราก็ไม่มีประเทศที่เป็นคู่แข่งหรือคู่ขัดแย้งแบบอเมริกาที่จะมีศัตรูมาคอยสอดแนม และสิ่งที่เราพบเห็นบนท้องฟ้าในบ้านของเรา มันคืออะไรกันแน่ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ